สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเกดมาพาทุกคนนะคะ กินนี่เลยนะคะเมทอกนะคะอาหารเสริมซึ่งตอนนี้ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าการกินอาหารในปัจจุบันนี้เนาะเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ว่าเราจะเจออะไรที่มันแบบไม่ดีเข้าสู่ร่างกายเราบ้างเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะสำหรับใครที่ชอบกินอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะเกดแนะนำว่าถ้าอยากให้อาหารเสริมของคุณเห็นผลนะคะ คุณจะต้องกินดีท็อกก่อนนะดีท็อกอะไรก็ได้ที่คุณชอบค่ะ แต่สำหรับเกดเกดเลือกเมทอกตัวนี้เลยนะคะ เพราะเมทอกช่วยล้างสารพิษสลายไขมันนะคะจากตับไตลำไส้และหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระดีท็อกทั่วไปค่ะ ก็จะแค่ล้างลำไส้กินแล้วก็ถ่ายกินแล้วก็ถ่ายนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่า คือทั้งร่างกายของเราอะเข้าใจป่ะมันไม่ได้มีแค่ลำไส้นะเว้ยที่มันแบบว่ามีแค่สารพิษกับไขมันถูกป่ะเออนะเขาจะล้างทั้งตับไตลำไส้หลอดเลือดเลยแล้วต่อต้านอนุมูลอิสระให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะเมทอกของเรานะคะ ก็จะเป็นสองช่องแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าหนึ่งซองเนาะมาเราก็ตัดเลยค่ะ วิธีกินนะคะ วิธีชงของเกดนะคะ แล้วแต่ใครแบบชงแบบไหนเนาะชอบแบบไหนบางคนชอบกินน้ำเย็นบางคนชอบกินน้ำอุ่นบางคนชอบทานกับน้ำผลไม้นะคะ อะไรก็ได้นะเอาที่เบิกบานเอาที่เราสะดวกเลย ตัวนี้เขาเป็นไฟเบอร์นะคะ บอกก่อนว่าถ้าเราชงแล้วให้เรารีบกินนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบเหมือนวุ้นๆเนาะแล้วมันจะกินยาก อันนี้ก็บอกตรงๆเลยนะคะ แต่สำหรับเกดมีวิธีค่ะ คือเราจะเทน้ำไปแค่นิดนึงก่อนนะ เทน้ำไปนิดนึงก่อน แล้วก็เทเมทอกลงไปนะคะ แล้วก็รีบคนค่ะ อ่ารีบคนรีบคนเสร็จแล้วนะคะ พอเราคนละลายแล้วนะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ นี่ใส่น้ำลงไปเท่าที่เรากินเลยนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็คนอีกค่ะสองสามทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะกินแล้วค่ะ เขาก็จะกินแบบง่ายมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กินน้ำตามไปค่ะ เนี่ย ถ้าเรากินอาหารเสริมนะคะ อย่างเช่นสเต็มเซลล์หรือคอลลาเจนหรืออะไรพวกนี้นะคะ เราควรจะกินดีท็อกก่อนเพื่อที่จะล้างสิ่งไม่ดีเนี่ยออกจากตัวเราก่อน พอเราล้างสิ่งไม่ดีออกจากตัวเราแล้วเนี่ย เรากินอะไรที่มันดีๆเข้าไปอะร่างกายอะมันจะดูดซับได้ดี มันจะดูดซับได้เร็ว แล้วอาหารเสริมของคุณก็จะเห็นผลเร็วมากยิ่งขึ้นจ้า เรามาสวยและเด็กกันไปด้วยกันนะจ๊ะ